ลูกรักของพ่อเทพน้าโน้นพ่อพูดยาวไปลูกคงอยากจะตั้งใจเรื่องที่พระราชพระบาททสุเดจีหัวทรงมีพระราชปารกเป็นว่าวันนั้นนอกจากเรื่องศูนย์แล้วก็ยังมีเรื่องปารกเรื่องการทรงข้อคนยากจ,จน ื่อคนที่ยากจนนั้นถ้าเราจะให้อย่างเดียวมันก็มีประโยชน์น้อยแล้วก็จําจะต้องให้ถ้าเขาจะอดตายเราก็ต้องให้เพื่อยางชีวิตว้ก่อนถ้าประโยชน์ใหญ่จริงๆแล้วก็ควรจะจัดหาคือชี้แจงในการประกอบอาชีพให้เขาแนะนําให้อันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หวัวทรงมอบให้อาจารย์ประวินทลศสี คณะบดีกเกษตรศาสตร์เป็นผู้ไปช่วยงานในเรื่องนี้แล้วก็มีนายทหารมีทหารหน่วยปฏิบัติจิิยิทยาของศูนย์สงครามพิเศษก็ไปช่วยเรื่องนี้เป็นอันแว่งงานของเราในโลกรักมีฝ่ายช่วยเหลือมากน่าชื่นใจ อันนี้สําหรับที่ทรงมีพระราชวารรคต่อไปก็เรื่องการอ่างน้ําในเขตจังหวัดอุทัยธานีในเขตจังหวัดอุทัยธานีเนี่หาน้ําแหล่งน้ํายากจริงๆแต่ว่าในตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ได้สํารวจน,นั้นลูกเป็นน้าว่าวันนั้นพ่อเห็นน้ําประทัยของพระบ,บาทสมเด็ดจเจ้าอหัวเวลาที่พ่อลากลับ พระองค์ทรงจัดว่าบัดีวแยาขาดพรรษาเพระนารรษาถ้าไม่ไปก็เกงรงว่าจะขาดพรรษาเห็นว่าพราะองค์มีความเหน็ดเหนื่อยมากพระเด็จแปลพระราชฐานก็ไม่ได้ไปเที่ยวไปงานทุกอย่างความจริงในระหว่างยุยู่ที่นาราธิวาดเมื่อวันที่ 12, สิบสองสิงหาคม2520ส พ่อและคณะองลูกบางส่วนไปพบกับพระองค์ที่จังหวัดสงขลาต่อมาพระองค์ก็ให้ไปพักที่นาราธิวาสร่วมกันที่เห็นว่าเมื่อไปที่นั่นก็ทราบชัดว่าพระองค์ไม่มีเวลาหยุดมีงานแท้งกลางวันและกลางคืนถ้าอย่างพ่อเองพ่อก็ทนไม่ไหวแต่น้ำตาไทยเขาบาบาทสมเด็จเจ้าหัวและสมเด็จพระบระมราชินีนาถก็ทรงห่วงใย,ยอย่างยิ่ง จัดอาหารมาเลี้ยงพวกเราทั้งอาณนนะทั้งลกูกทั้งพ่อสำหรับพ่อทรงให้ผลเอกสำรานพระธิยาคุณใช่หรือไม่ใช่เราเุค็คนพ่อจำไม่ชัดมาดูแลเรื่องอาหารตลอดเวลานี่เห็นน้ำพระทัยในความเมตตาปราณีของพระองค์แลด้วยอย่างโลกรักห้เห็นแล้วก็จำไว้ทำอย่างพระองค์ ความดีไม่หนีเราไปไหนในเมื่อเราทําความดีใครเขาจะหาว่าเราเลวเราชั่วก็ช่างเขาจงจําวาจาพระพุทธเจ้าว่าไว้ว่านินทาประสังสาขึ้นชื่อว่านินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดาของโลกไม่มีใครจะหนีการนินทาไม่มีใครจะหนีการสรรเสริญได้ ขอลูกจงปิดหูลูกจงปิดตาลูกจงปิดใจอย่ารับคำดังสอมรายการทั้งคำนินทาและสรรเสริญถ้าลูกไปรับมันมาไรลูกจะมีแต่ความทุกข์ใจเมื่อนั้นคุยกันต่อไปนะลูกรักนี่พ่อพูดกับลูกของพ่อ พ่อไม่ได้พูดกับคนอื่นที่เขาคิดว่าเขาไม่ใช่ลูกของพ่อหรือว่าที่เขาคิดว่าเขาเป็นปฏิปักษ์ต่อพ่อแต่พ่อน่ยไม่เคยคิดว่าจะเป็นปฏิปักษ์ต่อใครใครเขาจะคิดยังไงเป็นเรื่องอารมณ์จิตของเขาเราจะไปยุ่งเขาอยากจะด่าก็ให้เขาดา่าเขาอยากจะส้รเสริญก็ให้เขาสรงเสริญ ให้อยากจะนินทาแก,แกล้งก็ให้เขานินทาแกล่งแกลงให้มันเป็นเรื่องของเขาเราอย่ากเกี่ยวใจของลูกจะมีความสุขเ,เรื่องรับคำนินทารับคำสส่งเสริญนี่พ่อรับมาแล้วมันกลุ้มและเกินลูกรักทําให้ไม่สมบายทั้งกายแล้วก็ไม่สมบายทั้งใจตอนตอนนี้เรามาคุยกันไป เป็นนั้นว่าวันนั้นเรื่องของผูพิงแอเขาเรื่องเครื่องของสวนจิตก็ของผ่านไปความจริงเรื่องมีมากกว่านี้แต่ว่าพ่อนึกไม่ออกใจมันสั่นลูกทิษาะก็เวียนตาก็ลายเพราะว่าที่นั่งก็ไม่สมบายนะักไม่มีอะไรจะพิงมันเป็นห้องนอนแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อลูกแล้วพ่อทำได้ทุกอย่าง เมื่อกลับออกมาแล้วต่อมาได้ทราบว่าวันที่หนึ่งมีนาคมราบาทสมเด็จยี่หัวทรงมีความประราชประสงค์จะพบพ่อที่ภูพิงพระราชินิเวศจังหวัดเชียงใหม่วันที่สามสิบของก่อนเดือนมีนายี่สิบแปดกุมภาที่ไม่ใช่มีสามสิบพ่อเดินทางไปไปพักที่ดอยปุย กับท่านพลอากาศโทหมอ่อมราชวงศ์เสริมศสวร์เจ้าหน้าทีา่ฝ่ายทหารเครือสารวัตรทหารอากาศกองบินสี่ตาคลีและก็จ่าได้สิบตำรวจตะกตูลตำรวจประจำที่เจ้าหน้าทีา่ภูมิคับกองภูมิคับกับท่านกรุณามอบมาให้เป็นตำรวจประจำวัดนอกนั้นก็มีคนหลายคนมีคณะของลูกๆติดตามไปด้วยพอประมาณ เพราะว่าในที่นั้นรับคนพักไม่ได้มากนะักไปถึงที่นั้นบนยอดเขามันก็หนาวรูกรักเวลานั้นพ่อเหน็ดเหนื่อยจากการแจกของตั้งแต่เดือนธันวาคมไม่มีเวลาว่างก็เพราะว่าบรรดาลูกทุกคนก็ทำร่วมกับพ่อก็ทราบกันอยู่แล้วพ่อกินข้าวสองเวลาร่างกายมันก็ไม่ดี แต่พ่อทําไปนั้นก็เพราะกําลังใจอย่างเดียวกําลังกายมันเกือบจะไปไม่ไหวต้องใช้กําลังกายช่วยกําลังใจมันจึงไปไหวขณะที่พ่อจะไปเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวที่ภูพิงพระราชนิเวศลูกรักคงไม่ทราบว่าไข้ไม่กินพ่อมาเดือนเศษแล้วพ่อเดินทางไปในที่ทุกแห่ง ที่ลูกเห็นหน้าตาพ่อยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงการรื่นเริงและแข็งแรงนั่นมันเรื่องกําลังใจในลูกไม่ใช่กําลังกายกําลังกายจริงๆมันจะไปไม่ไหวลูกคงจะสงสัยว่ากําลังใจช่วยกําลังกายได้ยังไงถ้าลูกสงสัยข้อนี้แล้วก็พยายามปฏิบัติ ตามคำสอนที่พ่อสอนลูกไว้ทำไปเมื่อเข้าจุดถึงที่สุดของอารมณ์ลูกจะมีความรู้เองว่ากำลังใจมีความสำคัญกว่ากำลังกายกายเพลียแท้ใจกำลังดีสามารถจะแบกกายไปได้ต่อมาก็คุยกันวันนั้นเมื่อถึงวันที่หนึ่งมีนาคม2 5งพ้ายิเอ็ ท่านรองราชเลขาพาวาดได้มาแจ้งบอกว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงให้เข้าเฝ้าเวลาสิบแปดนาฬิกาทราบว่าวันนั้นตอนเช้าพระองค์ทรงสเสด็จสเสด็จไปที่จังหวัดแม่ห่องสอนที่เราไปกันมาก่อนเวลาใกล้สิบแปดนาฬิกาเสียงหอมมารถเขาก็มารับ พ่อเข้าไปที่ทักษิณพระราชนิเวศไปนั่งคอยประเดียวเดียวก็มีคนมาบอกว่าเวลานี้พระบาทสมทเด็จเจ้อหัวสมเด็จลงมาห้องรับแขกเป็นห้องพิเศษแล้วพ่อคิดว่าพระองค์กลับมาประเดี๋ยวเดียวคงยังไม่ได้ส่งน้ํายังไม่มีเวลาพักผ่อน เห็นพระพักของพระองค์แสดงการเพลียก็รู้สึกว่าเครียดทางร่างกายวันนั้นไปนั้นว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็ทรงเครียดพ่อก็เครียดเพราะพ่อเครียดจากไข้ไปกินพ่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็ทรงเครียดเพราะความเหน็ดเหนื่อยไม่มีเวลาหยุดยัง้งหวังจะให้ประสบนิกรของพระองค์มีความสุข วันนั้นก็เลยต้องคุยกันแบบเครียดเครียดรู้สึกว่าพระองค์ก็ไม่ค่อยมีความเล่นเริงพ่อเองก็หมดความเล่นเริงเพราะว่าต้องบังคับกำลังกายเต็มที่ด้วยกำลังใจสมองที่จำเป็นจะต้องใช้เป็นก็ใช้ไม่ไหวมันมืดตื้อไปหมดลูกรักไม่ใช่ประมาะคําว่าประมาะสำหรับพ่อไม่เคยมีในชีวิต แต่ว่าจิตมันต้องมาคงกําลังกายมันก็ลื่นเริง,เรงไม่ไหวอันดับแรกเมื่อพระองค์ทรงพบพอท่านพระองค์ก็ทรงปรารภเรื่องการแจกของและการหาแหล่งน้ำตอนต้นพระองค์ทรงจัดขณะนั้นรู้สึกว่าท่านพีสเสดคือม่อมเจ้าพีสเสด ทรงสเสด็จประบัตเสด็จประทับอยู่ด้วยทรงตรัสว่าเวลานี้จิตใจมันวุ่นวายและเกิดมันพุ่งสาัานอยู่ภาคเหนือจะวางแผนภาคกลางท่านพีเ็จทรงตรัสตรัสว่าทาวางแผนภาคตา,าคอีสานด้วยแค่กภาคเหนือด้วยจิตใจมันพุ่งสัานมากเมื่อเวลาไปตรวจภูมิประเทศมันแล้ว พระองค์ก็ทรงชี้ไปที่ท่านพี่สเสด็จเมื่อกลับมาก็ต้องเขียนแผนผังให้เขานี่คนนี้ฟุ้งส่านมากท่านพี่สเสด็จยิ้มแล้วก็ถอยหลังโกรธออกไปจากห้องนอกจากนั้นก็เหลือกับพ่อกับพระองค์เท่านั้นพระองค์ก็ทรงมีพระปรารภถึงเรื่องพระกรรมฐาน ที่พระอาจารย์วันเคยถวายไว้พระอาจารย์วันเคยนิมนต์อาจารย์วันเข้าไปแล้วทรงให้อาจารย์วันเทศพระอาจารย์วันเทศประมาณสักชั่วโมงครึ่งถ้าพ่อจำไม่ผิดรวมความแล้วก็ปรารบโรอิทธารณมการนิถารณมคําว่าอิทธารณมคืออารมณ์ที่ชอบใจอาน,นิธารณมอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจให้คืนกำลังใจไว้เท่านั้น สำหรับท่านอาจารย์เทศก็ทรงก็ได้ปรารภก,กับพระองค์ถวายพระพรไว้ว่านาำกระแสหัวใจน้ำใจเหมือนก็น้ำที่ในตุม่มันนอนนิ่งแต่แต่ก่อนมันก็นอนก้นมองดูใสถ้ามีอะไรเข้าไปกวนน้ำกับเพื่อมแต่ก่อนมันก็ขุดขึ้นมาเหมือนกับจิตใจของเราจริงๆแล้วมันมีความใสสะอาด แต่ที่มีความวุ่นวายด้วยการต่างๆก็เพราะอาศัยที่ใจมันคนพรอหน่ากิเลสท่านขอร้องให้พ่อจัดทำเทพถวายพ่อรับปากว่าจะทำเทพถวายสําสหรับเรื่องนี้ขอยกไว้เพราะเทพยังไม่ได้ทำเวลานี้ทำแล้วยังไม่ถึงเรื่องนั้น ต่อมาก็ส่งปรารภถึงเรื่องการแจกของเทพที่บรรดาลูกๆกกำลังแจกของกันเรียกหาของสิ่งนั้นสิ่งนี้กันเสียงขรมเพื่อจจเร็วทันใจบวคคนผู้รับนี่น้ำใจของลูกทุกคนดีอย่างนี้นะเราเป็นผู้ให้ แต่เราก็ต้องเอาใจเขาบุคคลผู้รับอย่างนี้เป็นเรื่องดีที่สุดลูกรักจริยาแบบนี้อย่าทิ้งเสียมันเป็นความดีที่จะพาให้ลูกทุกคนของพ่อไปนิพพานได้พระองค์ทรงตัดว่าที่แรกคงคิดว่าเป็นเทพกรรมฐานนอนลงไปเปิดเทพฟ,ฟังก็รู้สึกตกใจว่าเอ๊ะที่มันเรื่องอะไรกัน ในที่สุดก็ฟังไปจงจบแล้วทรงมีพระราชปบารับว่าหลวงพ่อพึกเด็กๆด,ดีจริงดีมากเด็กพวกนี้ดีมากหลวงพ,อพ่อฝึกให้เขารู้จักคุณในการเป็นผู้สงเคราะห์มีความเมตตาปราณีเด็กพวกนี้น่าสเสริญแต่ว่าสำนวนนี้ถ้าผู้พ่อพูดพูด ไม่ตรงกับพระราชดำรัจ,จะขออภัยพ่อด้วยนะพ่อถือใจความเป็นสำคัญพ่อํำนวนการจ่ายค่าบาสเด็จเจหัวนี่มีํำนวนสละาสลลยมากพ่อยังไม่เคยเห็นใครที่ใช้ํำนวนได้สละาสลอยละเอียดละออย่างพระองค์ได้ นี่เป็นจุดหนึ่งที่รูกรักของพ่อทั้งหมดควรจะโูมใจว่าความดีของลูกที่ทำไปแม้แต่คนอื่นถ้าเขาไม่เห็นพระบาทสมเด็จพระ้อย่หัวก็ยังทรงเห็นเราเองแลนะคณะของเราเองก็เห็นเทวดาหรือพรมหรือว่าพระที่ได้เข้านิพพานเป็นแ้วท่านก็เห็น ถ้าพ่อพูดอย่างนี้มีคนก็เคยเอาเรื่องไปกราบทูลพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวซึ่งในวันไหนน้อนอ,อาจจะเป็นที่สวนจิตหรือว่าจะเป็นที่ผูกพิงพ่อจาไม่ได้ถนัดเพะน,นะเป็นที่ผูกพิงที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตัดว่ามีคนบางคนเขาพูดว่าเวลานี้มหาวิระชอบโกริทธอดเด็มาก เขาปรารบในระหว่างที่พ่อป่วยหนักเมื่อปีพศ .2515 คือ,อ15 15. ว่า2513ที่เจริญกรรมาถานขึ้นไปบนธรรมาทพ่อไอเจียนหนักแล้วก็พ่อปรารบเรื่องนั้นกับลูกโลเพราะดีคนนั้นเขาเอาเทพนั่นไปก็เลยบอกว่าพ่อนอดริ์อดเด็ดมากพ่อก็ทูลพระองค์บอกว่า เขาจะนินทาว่าร้ายก็ช่างเขามันเป็นเรื่องของเขาพ่ออยากจะกราบทูลว่าเมื่อมีฤทธิ์ก็ควรยาวฤทธิ์ออนอวดเมื่อมีเดชก็ควรยาวเดชออนอวดไม่ควรจะเก็บฤทธิ์เก็บเดชไว้เพื่อให้ร้ประโยชน์แต่ถ้าพ่อพูดไปอย่างนั้นก็เกรงว่าพระองค์จะกัดเอือสะเทอือนพระราชาฤทยัย เพราะว่าถ้าอยคํานั้นไม่ใช่ถ้อยคําของพระองค์เป็นถ้อยคําที่คนอื่นเขาว่ามาพระองค์ก็มาเล่าสู่กันฟังท่านพ่องู้เมื่อหลวงพ่อบอกว่าช่างเขาหลวงพ่อถือช่างเป็นสำคัญแล้วก็ถวายพระพรว่าการนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องธรรมดาถูกมันหนักตัวหนักแล้วไม่เห็นมันดีไม่เห็นมันชั่วเพื่อถ้อยคําของคนพระองค์เจเนทรงแต่ว่าผมก็เหมือนกันครับ มือก่อนนี้เขาบอกว่าผมฆ่าพี่เวลานี้เขาบอกว่าเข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 ียนหนังสือว่าผมฆ่าพ่อตาเป็นหนังสือที่เียนงกันไปถึงเจ็ดหน้ากระดาษพิมพ์ถามยึงได้แต่ทูลถามว่าฆ่ายัางไงที่เขากล่าวท่านตรัสทรงแต้ว่าเขาบอกว่าพ่อตาผมป่วยเป็นไข้ ผมก็เอาเล่ากรอกปากแล้วก็พาพ่อตาวิ่งในที่สุดพ่อตายก็ตายพระองค์ก็ทรงตัสว่าเรื่องนี้ไม่มีความสำคัญผมเรื่อยๆถือเป็นเรื่องเลยๆคำเรื่อยกๆหมายความไม่สนใจในเมื่อเราดีสซะแล้วใครเขาก็จะว่าชั่วกับเป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่ชั่วไปตามปากเขาถ้าเราชั่วใครเขายัมาชมเราว่าดีเราก็ไม่ดีตามเขาว่า นี่ตามพระพุทธดีกาเของอ์สมเด็จตัสมมาสมพุทธเจ้าทรงตัดไ้อย่างนี้ดังนั้นขอลูกรักทุกคนเมื่อฟังถ้อยคํานี้แล้วจนนาพระราชจริยาไว้ของพระบาทสมเด็จเจ้าอหัวไปปฏิบัติจิตอย่างนี้เขาเรียกว่าออเบกขาจิตถา้าเรียกเป็นวิปัสสนาญาณเขาเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ คนที่มีกําลังใจทึงสังขารรเปิดขายยานพวกคนประเภทนั้นไปพระนิพพานไม่ยากนี่มาพูดกันถึงเรื่องนิพพานนี่ค่อยมีเรื่องอะไรจะพูดไหมอขอพูดเรื่องประโยชน์ในการแจกของกันก่อนเมื่อมีพระราชปรารึงเสียงของลูกที่แจกของ แล้วก็ทรงจัดพ่อถวายเทพไปเรื่องหนึ่งซึ่งการแจกของและคนมารับคนมารับบางทีไม่ใช่คนจนเป็นคนที่มีกินมีกินมีใช้ไม่จนแต่มารับของคนจนจริงๆแต่ไม่มารับของแต่เทพที่ถวายไปให้พูดยาวก,กว่านี้พระองค์ก็ทรงตรัดว่าวันนั้นผมนอนฟัง คิดว่าหลวงพ่อหรือพระมหาวีระคนจะคิดว่าเราไม่โดนท่านบอกว่าท่านนอนหเราะอยู่คนเดียวแล้วคิดว่ามหาวีระหรือว่าหลวงพ่อนี่เขาจะคิดว่าเราไม่โดนเราโดนมาแล้วเคยถามในอำเภอเขาว่าคนจนที่แต่งตัวไม่ดีทําไมไม่มีมารับของแจกเห็นนี่ก็แต่คนที่แต่งตัวดีด กระส่งแต่่าในาเพอตอบว่าในาเพอ,อ,เ,พอเขาเห็นว่าคนบกคนประเภทนั้นแต่งตัวไม่เรียบร้อยเขาเลยไม่นํามารับนี่เป็นอันว่าแม้แต่พระบาทสมเด็จจาหัวก็สรงโดนมาแล้วไม่กันเท่าที่พวกเราโดนกันมาแล้วอย่างนั้นก็จงอย่าท้อแท้ใจคิดว่าพระบาทสมเด็จจาหัวทรงมีบารมีใหญ่กว่าพวกเราอย่างโดน พวกเราถ้าจะเปรียบกับต้นไม้ก็มือนกิ่งหรือใบก้านหรือใบไม่ใช่ต้นไม่ใช่กิ่งมีกำลังน้อยทำไมจะไม่โดนโดนแล้วก็จงวางเฉยนี่พ่อก็คิดไม่ออกเวลาที่กำลังพูดเนี่ยมันเวียนชิดสะและมีเรื่องอะไรอีกบ้างที่พระองค์ทรงจัดมันนึกไม่ออกนี่รู้รักพ่อไม่ได้บันทึกมา เอาแต่เพียงที่จำกันได้ก็แล้วกันนะเพราะว่าพระองค์ทรงตัดหลายเรื่องหลายประการด้วยกันตอนหนึ่งก็มาปรารบเรื่องน้ำข้อปรารบเรื่องน้ำที่อที่บ้านทงติวพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตรัสว่าสำหรับเรื่องน้ำที่บ้านทงติวน้ำตกพระองค์จะทรงสเสด็จไปดูเอง ถ้าเห็นสมควรโดยการใดก็อย่าสั่งทำพ่อจึงได้ถาวายพระพรว่าถ้าพระมหาพิทเสด็จไปก็คงจะทำสวยและแข็งแรงกว่าแตมาถ,าถ้าแตมาสั่งจะทำก็คงจะใช้เป็นเขื่อนดินธรรมดาธรรมดาแบบสมัยคุณปู่ของพ่อเคยทำมาเพราะในเวลาที่ปู่ท่านยังหนุ่มไม่แก่เกินไป ก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่า,ายานการตั้งให้ท่านเป็นผู้ควบคุมอาณาจากักรเล็กๆอาณาจักรหนึ่งเป็นบริเวณแคบๆได้คุณปู่ท่านเป็นคนขยันเห็นลำรางลำ,ลำคลองไหนพ่อจะกักกันน้ำไม่ทำเพื่อทางกเกษตรได้ท่านจะดูฝนและจะดูแรงท่านก็เกณฑ์บรรดาประชาชนบุคคลที่มีประโยชน์ร่วมกัน ไปทำเหมืองฝายเล็กๆเจอคันดินคันน้ําแล้วม,มาทําแล้วก็คอยทนุบารงทุกๆปีในที่สุดคือเหมืองฝายนั่นก็คงที่ไม่ต้องทนุบารงต่อไปเป็นอันว่าไม่ต้องเสียเงินว่าประมาณสําหรับบ้านทุ่งตี้วนี่ก็เหมือนกันเมื่อทานทหารเขาแจ้งบอกว่าจะต้องใช้เงินประมาณแสนบาท พ่อตรวจดูกระแสน้ำและทางน้ำเดินเห็นว่าไม่จำเป็นต้องใช้เงินถ้าจะใช้แรงงานคนชาวบ้านนั้นช่วยกันทำเพียงสองสามวันงานก็เสร็จเพราะประโยชน์เกิดแก่เขาเพียงถือข้าวมากินกันคนละห่อเท่านั้นและประโยชน์วานที่ได้คือความอุ่นหนาฝาข้างใ้น้ำใช้ทั้งปีเพราะเป็นกระแสน้ำตก ความมั่งมีสีสุขจะเกิดขึ้นพ่อก็มานั่งคิดเหมือนกันว่าทำไมท่านที่มีความมีส่วนเกี่ยวข้องทำไมยังไม่ช่วยกันคิดเรื่องนี้คิดกันเรื่องเดียวแต่เงินเงินเงินเนื่องาเงินงบประมาณสำหรับเงินของพ่อนี่ไม่ใช่เงินงบประมาณเป็นเงินของชาวบ้านที่อทิศ เป็นได้เพียงพ่อบอกว่าถ้าหากว่าพ่อเห็นสมควรพ่อก็จะบอกคุณเงินแสนบาทไปให้ถ้าพ่อไม่เห็นสมควรพ่อก็ไม่ให้กลายเป็นความเข้าใจผิดของหน่วยระชการจังหวัด่อ,อ,อะไรล้วที่เกิดใหม่ให้จังหวัดนี้อะไรเชียงรายแล้วก็จังหวัดอะไรที่เขาแยกขนมมาพอนึกไม่ออกนะจังหวัดพะเยาว ท่านผู้ว่าการจังหวัดพะเยาเขียนนังสีมาถามพ่อว่าทราบว่าเงินแสนบาทผ่านมาทางท่านแล้วเวลานี้เก็บไว้ที่ไหนเพราะท่านได้เป็นกรรมรการจะได้เอาเงินนี้ไปจัดการในเสร็จภายในฤดูแล้งแล้วก็ต่อมากองพลสี่ส่วนหน้าที่เกียงคำมีพลตรีพ,พร้อมพร้อมผิวหนวยก็เขีนเขียนังสือมาทํานองนั้นเหมือนกัน พ่อก็แจ้งไปบอกว่าเงินจำนวนนั้นพ่อยังไม่ได้หาถ้าพ่ออยาหาจริงๆถ้าพ่อเห็นสมควรแล้วก็พ่อหาวันเดียวก็ได้ถ้าเห็นว่าไม่สมควรจะจ่ายเงินคนใช้วิชาสมัยคุณปู่ขต้องพร้งมพ่อไปทำว่าจะเกิดผลนที่สุดพนสี่ส่วนหน้าก็ใช้ทำแบบนั้นแต่ใช้เทสเตอร์ทำดีกราสมัยปู่พ่อมาก ต่อมาเมื่อต้นเดือนมีนาคมท่านเสนาธิการของพลพร้อมด้วยคณะนายทต่หารก็มาแจ้งบอกว่าเวลานี้ทําเสร็จแล้วลูกรักก็เท่านั้นแหละลูกรักถ้าใช้สมองกันชนิดพ่อคิดว่าคนโบราณเขา,าเรียนหนังสือน้อยเขาไม่มีปริญญาชั้นประถมชั้นมัธยมก็ไม่มี แต่ว่าใช้ปัญญาแค่คนโง่ๆก็สามารถจะกัดกันน้ำได้สำหรับคนปัจจุบันนี้พ่อไม่เข้าใจว่าทำยังไงจริงจะต้องหางบประมาณกันเสียเรื่อยถ้าเราจะใช้แรงงานช่วยกันตามนั้นมันก็มีผลเราสำหรับตอนนี้มองหน้าเทพกโมอสแล้วมิูก ฟังเทพมลสองต่อไปจะได้มีประโยชน์ทั้งในการฟัง